แกเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ชนะคดีเรียกร้องค่าเสียหายจากโรงพยาบาลสูงถึง แปดพัน ล้าน เสียหายบ้างได้ไหม แกหยุดก่อน ใจเย็น
หายใจ
เรื่องนี้ดังมากในอเมริกาเว้ย เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเองแก เด็กสาวคนนี้ชื่อมาย่าแก ฟ้องร้องโรงพยาบาลที่ตัวเองเคยเข้ารับการรักษา โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ ซึ่งแบบชั่วมากเลยแก บีบคั้นกดดันจนแม่ของมาย่าทนไม่ไหวถึงขั้นคอตอตอแก แกถ้าอยู่ดีๆจะมีคนมากดดันให้ฉันมาคอตอตอมันก็ไม่ได้ง่ายนะเว้ย และนี่เป็นโรงพยาบาลที่แบบควรจะช่วยเหลือคนแต่กลับทำให้คนคอตอตอเฮ้ยมันไปทำอีท่าไหนวะเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มาย่าอายุประมาณสิบขวบ แกครอบครัวมาย่าคือแบบอบอุ่นมาก คือแม่รักมาย่ามาก แกต้องไปดูวิดีโอ คือเป็นครอบครัวที่โคตร perfect อะจนกระทั่งวันหนึ่งมาย่าป่วย เป็นโรคที่แบบหายากอะแก แล้วเป็นโรคที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเว้ยแม้กระทั่งหมอ จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ของมาย่าก็ไปเจอหมอที่รู้จักโรคนี้มันคือโรค ซี อาร์ พี เอส ซึ่งอีโรคนี้มันโหดมากเลยนะเว้ย มันจะเหมือนอยู่ดีๆ แกกลายเป็นอัมพฤกษ์ไปเลย และโคตรเจ็บ คือถ้าแกเอามือไปแตะคนที่เป็น ซี อาร์ พี เอส เบาๆ เหมือนขนนกนะ เขาจะรู้สึกเหมือนระเบิดไปเลยเว้ย พ่อของมาย่าเขาต้องมองลูกสาวที่อยู่ดีๆกลายเป็นคนเดินไม่ได้ติดเตียง เด็กแค่สิบขวบอะแกร้องไห้ขอให้พ่อช่วยหน่อยเพราะหนูเจ็บมากแล้วคือพ่อก็แบบทำอะไรไม่ได้อะแก ครอบครัวพ่อแม่มาย่าก็คือตามหาหมอทั่วทุกสารทิศลองยาสารพัดอย่างจนกระทั่งแบบโอ๊ยสวรรค์มาโปรด พ่อกับแม่ของมาย่าไปเจอหมอคนหนึงอยู่ที่เม็กซิโกเว้ยซึ่งคุ้นเคยกับอีโรค ซี อาร์ พี เอส นี่เป็นอย่างดีใช้ยาเคตามีนขอเรียกว่ายาเคละกันนะซึ่งมันก็คือสารเสพติดนั่นแหละที่ใช้ในวงการแพทย์เพื่อบรรเทาอาการเจ็บเว้ยคือหมอคนนี้ใช้ยาเคในการรักษาคนที่เป็นโรค ซี อาร์ พี เอส สำเร็จไปหลายรายแล้วพ่อแม่มาย่าก็คือรีบหอบลูกไปเม็กซิโกเลยจ้ะซึ่งหมอก็บอกนะว่ามาย่าเป็น ซี อาร์ พี เอส ชนิดรุนแรงมากต้องให้ยาเคมากกว่าคนปกติถึง ห้าสิบ เท่าอะแกแล้วในที่สุดแกความเจ็บปวดของมาย่าก็คือหายไปจนหมดแล้วก็กลับมาเป็นปกติแกดูดิมาย่าสามารถว่ายน้ำเล่นได้แล้วแต่มีความสุขอยู่ได้ไม่นานหายนะก็คลืบคลานเข้ามาเว้ยคืออีโรค ซี อาร์ พี เอส เนี่ยเป็นโรคที่ไม่หายขาดถาวรมีวันหนึ่งที่อาการมาย่าก็กำเริบขึ้นมาพ่อของมาย่าไม่มีทางเลือกก็เลยต้องรีบพามาย่าไปรักษากับอีโรงพยาบาลเจ้าปัญหานี้ซึ่งแม่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่เฉพาะทางสำหรับเด็กแต่แม่งจนมาเจอหมอส้นตีนขอเรียกสั้นๆว่าหมอส้นแล้วกันนะมาย่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะคุณแม่แต่มาย่าเป็นโรค ซี อาร์ พี เอส นะคะหมอเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉพาะจุดและมาย่าเป็น ซี อาร์ พี เอส ชนิดรุนแรงคุณหมอที่เม็กซิโกเคยรักษามาย่าด้วยยาเคปริมาณสูงแล้วมาย่าหายเจ็บอาการดีขึ้นเลยวิธีนี้แหละค่ะเราลองมาหลายวิธีแล้วคุณแม่ฟังก่อนนะคะน้องไม่ได้เป็น ซี อาร์ พี เอส อะไรนั่นแกอีหมอส้นอีโก้สูงมากแล้วก็น่าจะไม่พอใจที่แม่ของมาย่ามารู้ดีกว่าตัวเองหลังจากที่คุยกันไม่ถึงสิบนาทีนะแกอีหมอส้นก็บอกเลยว่าแม่ลูกคู่เนี้ยเล่นละครแม่ของมาย่านี่เป็นโรคจิตชอบเรียกร้องความสนใจหมอพูดก็ไม่ฟังหมอหมอส้นก็เขียนรายงานอย่างเป็นทางการเลยเว้ยว่าแม่ของมาย่าเป็นโรคจิตชนิด Munchausen syndrome by proxy โรคเดียวกันกับคดีนางพยาบาลลูซี่ไปหาดูได้ใน อี พี ก่อนๆนะแกโหดมากเจอหมอส้นตีนไม่พอดันเจอระบบห่วยคือระบบที่อเมริกาตอนนั้นน่ะทางโรงพยาบาลน่ะถ้าเห็นว่าแม่เป็นอันตรายต่อลูกมีสิทธิ์จับแยกแม่แยกลูกเว้ยบัดซบแค่ไหนลูกแกไม่สบายอ่ะพาลูกไปโรงพยาบาลเพื่อขอให้หมอช่วยเหลือเดินกลับออกมาโดนกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรทำร้ายลูกตัวเองเฉยเลยซึ่งกรณีที่พ่อแม่ทารุณเด็กแล้วมีทางการเข้ามาแทรกแซงจับแยกแม่แยกลูกอันนั้นมันก็ถูกต้องแต่นี่มันไม่ใช่ไง ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสั่งให้แม่มาย่าอย่ามาเจอมาย่าอีก
แล้วก็ยึดตัวมาย่าไว้ที่โรงพยาบาลเลย
ซึ่งแกเด็กสิบขวบที่ป่วยน่ะต้องการแม่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ข้างตัวอยู่แล้วแม่มาย่าที่ทำอะไรไม่ได้ก็คือทั้งโกรธทั้งเสียใจมากแต่ก็ไม่กล้าบอกลูกก็เลยเดินเข้าไปลาลูกว่าแม่รักมาย่านะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะแต่ระหว่างที่พูดอะก็คือน้ำตาอาบแก้มเลยเว้ยมาย่าจำได้ว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นแม่และแกเชื่อป่ะหลังจากที่เรื่องมาย่าออกสื่อมีพ่อแม่หลายคนมากออกมารายงานว่าใช่ใช่ใช่ฉันก็โดนอีหมอส้นเนี่ยทำครอบครัวแตกสลายเหมือนกันบางครอบครัวนะแกแม่ถึงขั้นเข้าคุกไปเลยอะไอ้ โกรธ
ใจไป
แกแล้วเรื่องนี้มันเลยเถิดไปไกลมากการที่แม่มาย่าจะได้เจอมาย่าอีกจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลอนุญาตเท่านั้นและความเฮงซวยซ้ำซวยซ้อนก็คือศาลอะรับฟังแต่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือซึ่งก็คือข้อมูลจากทางโรงพยาบาลและคุณหมอผู้มีคุณวุฒิมีความสามารถในการวินิจฉัยโรคในขณะที่แม่มาย่ามีอะไรมีแต่ความรักและเห็นใจลูกซึ่งไม่น่าเชื่อถือในชั้นศาลสรุปก็คือศาลฟังความข้างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งแม่มาย่าก็ทำอะไรไม่ได้และแกต้องนึกสภาพนะมาย่าความเจ็บระดับระเบิดขาตัวเองตลอดเวลาความร้อนใจของผู้เป็นแม่มันคือรอไม่ได้แล้วเรื่องเนี้ยแกก็ยังทำให้เกิดปัญหาครอบครัวอีกเว้ยคือแม่ของมาย่าได้โดนกล่าวหาเป็นโรคจิตใช่ไหมแต่พ่อยังโดยโรงพยาบาลก็กำหนดเลยว่าการที่คุณพ่อจะเยี่ยมลูกได้หนึ่งคุณพ่อจะต้องไม่ถามถึงการรักษาของโรงพยาบาลเลยเพราะไม่มีสิทธิ์ถามสองก็คือเรื่องทั้งหมดที่คุยกับลูกห้ามไปเล่าให้แม่ฟังคือถ้าไม่ทำตามอะแกพ่อก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเจอมาย่าอีกซึ่งพ่อมาย่าก็ยอมไม่ได้อีกเพราะมาย่าควรจะมีผู้ปกครองอย่างน้อยหนึ่งคนดูแลและแกนึกสภาพตอนที่พ่อมาย่ากลับไปที่บ้านคุณคุณลูกว่ายังไงบ้างลูกพูดอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยคุณคุณทำไมคุณไม่บอกอ่ะนี่เรายังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือเปล่าที่มีความลับเรื่องลูกที่ฉันใจจะขาดอยู่แล้วคือด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่กดดันมันยากมากๆที่จะทำให้ครอบครัวไม่ทะเลาะกันนะแกความซวยซ้ำซวยซ้อนนางพยาบาลที่มาดูแลมาย่าพ่อแม่ของมาย่าสงสัยอยู่แล้วก็เลยไปค้นประวัติซึ่งนางพยาบาลคนนี้มีประวัติทารุณเด็กอะแกและอย่างที่บอกนะทางโรงพยาบาลก็คือปักใจเชื่อไปแล้วว่ามาย่าไม่ได้ไม่สบายจริงเล่าให้ฟังก่อนแกคือโรคนี้มันมีคนเข้าใจผิดเยอะมากวันหนึ่งแกจะเป็นคนปกติเลยเว้ยอีกวันหนึ่งแกก็จะเจ็บปวดอย่างที่บอกอะมันก็เลยทำให้คนทั่วไปที่ไม่รู้จักโรคเนี้ยมองว่าคนที่เป็นโรคนี้แกล้งทำหรือเปล่า
ขนาดสำนักข่าวยังแซะก็แข็งแรงดีนี่เห็นไปปาร์ตี้กับเพื่อนเข้าใจผิดเหมือนหมอส้นเลย
แกดูหน้ายายหมอส้นแก้ตัวในชั้นศาลหมอเม็กซิกันเคยโทรมาพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับโรค ซี อาร์ พี เอส ของมาย่าใช่หรือไม่ หมอเม็กซิกันได้เตือนคุณใช่ไหมว่าโรค ซี อาร์ พี เอส ของมาย่ามักถูกเข้าใจผิดเป็นโรคทางจิตเวชอื่นฉันจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
ตายทำเป็นจำไม่ได้
แกเชื่อป่าวว่านางพยาบาลจะมีชื่อเล่นเรียกคนไข้เว้ยซึ่งเขาเรียกมาย่าว่ายายเด็กยาเคเหมือนอารมณ์ประมาณว่ายายเด็กติดยานางพยาบาลอะติดกล้องวงจรปิดในห้องแล้วก็วางกระโถนไว้ไกลๆเตียงเพื่อบังคับให้มาย่าต้องใช้สองขาของตัวเองเดินไปที่กระโถนเว้ยคือมาย่าเดินไม่ได้ใช่ปะคือลองเรียกนางพยาบาลว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้และแกเชื่อป่าวว่านางพยาบาลก็ตอบว่าอ๋อไม่ว่างรอไปก่อนนะคือตั้งใจแกล้งอะแกซึ่งมาย่าเห็นว่านางพยาบาลอะคุยเล่นกันอยู่ข้างนอกเว้ยไม่ได้ไม่ว่างจริงจนสุดท้ายอะมาย่าก็ต้องปล่อยของอยู่บนเตียงซึ่งเรื่องเนี้ยถูกนำไปเรียกค่าเสียหายในศาลด้วยนะแกและอีนางพยาบาลก็โรคจิตมากเว้ยคือแม่มาย่าเจอลูกไม่ได้ใช่ปะแม่ก็เลยเขียนจดหมายฝากนางพยาบาลไปให้นางพยาบาลแม่งไม่ส่งให้มาย่าแกคือมาย่าแบบตอนหลังมาอ่านแล้วร้องไห้ว่าเขาไม่ได้รับจดหมายเหล่านี้เลยอะแกโมโหมา ทำยังไงดีทำไมก็ต้องรอขึ้นศาลอย่างเดียวผ่านไปสามเดือนจนได้ขึ้นศาลคือทรมานทุกวินาทีสามเดือนไม่เหมือนสิบปีอะแกเชื่อป่ะศาลก็คือฟังแต่หมอจ้ะรอมาสามเดือนแม่ของมาย่าเป็นโรคจิตและไม่ควรเจอลูกซวยในความเฮงซวยคือศาลบอกพ่อด้วยว่าคุณจะต้องให้ความร่วมมือกับทางรัฐกีดกันการติดต่อระหว่างแม่กับลูกอย่างถึงที่สุดถ้าคุณไม่ยอมรับแสดงว่าคุณมีส่วนรู้เห็นกับตัวแม่ที่เป็นโรคจิตด้วยฮะเอี่ยงวะซึ่งพ่อของมาย่าก็คือไม่มีทางเลือกเว้ยอย่างน้อยก็ต้องมีคนนึงเอาไว้ดูแลลูกไม่ใช่กลายเป็นผู้ปกครองมีความผิดทางอาชญากรรมทั้งคู่สุดท้ายอ่ะแม่ของมาย่าก็คือคิดแล้วว่าเขาแค่อยากให้มาย่ากลับบ้านมาหาพ่อเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะอีโรงพยาบาลเนี่ยไม่รักษาพ่อจะได้พามาย่าไปรักษาที่อื่นแล้วมาย่าจะได้หายทรมานแม่ก็คิดว่าเออปัญหามันอยู่ที่ตัวเขาเนอะถ้าเกิดเขาไม่อยู่อ่ะลูกก็จะได้กลับบ้านและลูกก็จะได้รับการรักษาอย่างเร็วที่สุด
แกแม่ของมาย่าเดินไปที่โรงรถแล้วก็ผูกคอตุยเว้ย
และแกเชื่อป่ะหลังจากนั้นน่ะโรงพยาบาลก็ปล่อยตัวมาย่ากลับบ้านเลยเว้ยคือมันบ้าบอป่ะหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดนะแกในศาลนะก็มีมาตีแผ่ข้อความที่หมอส่งกันเว้ยซึ่งหมอก็มีชื่อเล่นให้แม่มาย่าเหมือนกันเรียกยายแม่บ้านี่แกได้ข่าวหรือยังว่ายายแม่บ้ามันแขวนคอตุยเนี่ยเห็นไหมล่ะมันบ้าจริงพวกเราวินิจฉัยถูกแล้วล่ะดีแล้วที่เราช่วยเด็กเอาไว้จากเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครอบครัวของมาย่าแม่งก็ฟ้องทุกอย่างไปที่โรงพยาบาลแบบหลายข้อหามากเลยนะเว้ยมันถึงกลายเป็น แปดพัน ล้านอะซึ่งกระบวนการศาลยาวนานมากแบบสี่ปีอะโรงพยาบาลมันก็เอี้ยมากเว้ยคือโรงพยาบาลรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอะแพ้เพราะหลักฐานไม่พอแกเชื่อป่าว่าแม่มาย่านะจดทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากหมอทุกคนที่เคยไปหาและโรงพยาบาลที่กีดกันทุกอย่างจดทุกคำพูดอะว่ากีดกันอย่างไรบ้างคือด้วยความที่แม่จดขนาดนี้เลยทำให้ครอบครัวของมาย่าแบบสตรองมากและชนะแน่นอนแล้วก็ชนะจริงๆแกก็ดีใจกับครอบครัวมาย่าด้วยคือเรื่องแบบนี้มันยิ่งไปกว่าเงินนี่ครอบครัวของมาย่าเป็นตัวแทนของครอบครัวหลายๆคนที่โดนยายหมอส้นตีนคือเป็นหมอคนเดียวกันเนี่ยนะทำร้ายครอบครัวแบบหลายครอบครัวมากอย่างที่บอกนะบางครอบครัวนี่คือแม่เข้าคุกไปเลยมึงเป็นบ้าอะไรครับโมโหแกดูหน้ายายหมอส้นแก้ตัวในชั้นศาลหมอส้นรู้ใช่ไหมว่าไม่มีจิตแพทย์คนไหนวินิจฉัยโรคของมาย่าแบบเดียวกับคุณเลยนั่นไม่เกี่ยว
That's also irrelevant.
หมอส้นคุณเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องโรคของมาย่าแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคุณไม่เคยมีความรู้หรือได้รับการอบรมทางด้านนี้เลยดิฉันได้รับการฝึกอบรมอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องการทารุณกรรมเด็กหมอส้นบอกเองนะว่ามาย่าไม่ได้เป็น ซี อาร์ พี เอส ในศาลจ้ามีคนแบหลักฐานว่ายายหมอส้นเบิกค่าใช้จ่ายของมาย่าจากประกันตลอดสามเดือนโดยค่ายาระบุว่าเป็นโรค ซี อาร์ พี เอส สรุปเป็นไม่เป็นคะหมอ อันนี้โดนข้อหาฉ้อโกงนะแก และแกเชื่อป่าวว่าหมอส้นไม่โดนคดีอะไรเลยนะจ๊ะทำครอบครัวพังมาหลายครอบครัวแล้ว อันนี้รายละเอียดฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เท่าที่ฉันฟังอ่ะ เหมือนทนายของหมอส้นอ่ะผลักทุกอย่างไปเป็นความผิดทางขบวนการ หมอก็วินิจฉัย หมอก็ส่งเรื่องให้ศาล แต่คนที่ตัดสินก็คือศาลเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย เราเดานะว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครรู้ก็มาบอกด้วยนะ แก อันนี้ความเห็นส่วนตัวฉันนะ คือไอ้ยายหมอส้นตีนเนี่ยมันเรียนแต่เรื่องทารุณกรรมเด็ก สมองมันก็เลยมีแต่ทารุณไม่ทารุณทารุณไม่ทารุณ แล้วมันก็เลยวินิจฉัยหลายครอบครัวมากเป็นทารุณกรรมเด็ก เพราะมันเรียนแต่เรื่องนี้ไง แกซึ่งมันน่าโมโหมากเว้ย เพราะในศาลนะก็ถามหมอส้นว่าเฮ้ยแล้วหมอส้นได้ยินแม่บอกว่าเป็นโรค ซี อาร์ พี เอส หมอเก่าบอกว่าเป็น ซี อาร์ พี เอส แล้วหมอเองได้ทดสอบไหมว่าไม่ได้เป็น หมอก็บอกว่าเปล่า เอ้ามึง แกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีวัยวุฒิวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรทั้งหลายแหละไม่ว่าเราจะรู้มากแค่ไหนมันก็จะมีเรื่องที่เราไม่รู้เว้ยและยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มีเรื่องที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เหมือนที่ยายหมอส้นไม่รู้ว่ามันไม่รู้ไงโอ้ยเพราะงั้นเราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี
ใครจะไปรู้อ่ะ ผมไม่รู้
ไป ไปนอน